สวัสดีครับ ช่องข้าวหมากกล้าทีวีอีสานครับ ผมพามาเบิงงัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ของข้าวหมากกล้าครับ เป็นงัวของคอกข้าวหมากกล้าเองเนาะครับ เป็นงัวแบงกัดครับ แม่บามันนะครับ พอเป็นแบงกัดนะครับ เลือดเพิ่นบ่เต็มร้อยนะครับ สีก็เลยบ่ออกดำนะครับ นี่ครับงัวตัวนี้นะครับ มีอายุ 18 เดือนนะครับ ความสูงกะผมก็บ่ได้วัดเบิ่งเนาะครับเนาะกะกะเอากะประมาณเพียงข้อผมก็สูง165นะครับ เพียงข้อมาหาประมาณน่าจะด้านประมาณ130น่าจะถึงครับนะครับ อายุของเพิ่นนะครับ 18 เดือนนะครับ ตอนนี้ผมได้ทับไว้แล้วครับ เป็นพ่อพันธุ์หลอดนะครับ เป็นน้ำเชื้อของช่วงนี้นิมิตฟาร์มไอของเจ้าวีโก้ 2 ล้านนะครับ YZ243/1 ถ้าจำบ่ผิดนะครับเนาะอายุครรภ์เพิ่นก็ได้ 4 เดือนแล้วครับ ตอนที่ผมทับนั้นเพิ่นมีอายุได้ 14 เดือนครับ ถามคุณหมอสัตวแพทย์ว่าสามารถทับได้บ่ครับว่าเพิ่นก็ให้คำตอบว่าทับได้ ขอแต่งัวมีความพร้อมนะครับ นี่แหละครับคือลักษณะหน้าตา นิสัยเชื่องดีครับบ่โหดบ่ดุร้ายนะครับ กินเก่งครับ หนังหนาโฉมหน้าของเพิ่นครับนี่ครับออกสีดำๆมุมๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าบ่ได้ออกดำแห้งนะครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้เป็นสายพันธุ์เลือดร้อยนะครับ ความชอบส่วนตัวครับ ชอบส่วนตัวผมมักลักษณะกล้ามเนื้อนี่ครับ คือบั้นท้ายใหญ่ครับ หางยาวครับ ท่วงท่าดีครับนี่อีกมุมหนึ่งนะครับเนาะทางด้านข้างครับผมเพศเมียครับอายุครรภ์เพิ่น4 เดือนครับ ตอนนี้เพิ่นมีอายุ 18 เดือนกว่าๆนะครับสิเก้า19 เดือนนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆผมก็เห็นตัวน้อยๆนะครับ จนผมตกใจผมว่างัวอีหยังน้อผมว่าคือตัวน้อยตัวเล็กแท้ ครับแม่เพิ่นเลี้ยงดีแน่จังน้อยครับน้ำนมดีก็เลยออก มาใหญ่ข้างนอกครับ คลิปหน้าผมสิอัปเดตตอนเพิ่นคลอดลูกออกมานะครับ ทายาท YZ243/1 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ ครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ